มัน
เฮ้ย
โอ้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
อะไรวะ
เป็นอะไรเนี่ย
มันเขี้ยวไงขอโทษสักคำได้ไหม
เธอนั่นแหละเดินมาชนฉันทำไมฉันต้องขอโทษเธอด้วย
เป็นอะไรเป็นอะไรอ่ะ
มันเขี้ยวไง มันเขี้ยว
เธอเป็นบ้าอะไรเนี่ย
ขอโทษเป็นไหม เดินยังไงให้มาชนคนวิ่งได้ตื่นมาไม่ได้ล้างหน้าหรือไงฮะเอาน้ำลูบหน้าสักนิดแม้จะได้ตื่นขึ้นมาหน่อยเวลาเดินจะได้สดชื่น
เอ้ย ฉันเนี่ยนะ ฉันล้างแล้วเว้ยแต่ฉันเดินมา ต่างคนต่างเดินมันก็ไม่เกี่ยวกันแต่ว่าเธอ
เวลาเห็นคนผ่านไปผ่านมาจะได้ไม่ต้องไปชนเขาใช่ไหมตื่นขึ้นมาต้องให้ล้างหน้าก่อนอันดับแรกถูกไหมให้เวลาเรามีชีวิตชีวาเวลาก็จะไม่
ทำเธอ เฮ้ยหยุด วิ เอาไม้ออกปากยังไม่หยุดเลย นี่เธอ เขาเป็นใครกันเนี่ย
เป็นคน ทำไม ถึงจะสวยแต่นางฟ้าแต่ฉันก็คือคนธรรมดา คนหนึ่ง
อ้าวอึ้งอึ้ง
ก็เห็นถามว่าเป็นใครไง
ใช่
อันนี้คน
ใช่
และนู้นยังเป็นคนอยู่ไหม
อันนี้คนนานไปหน่อย
อันนั้น คนแต่คนไม่ทั่ว
นี่คุณ เราทั้งสองคนเนี่ย
กางเกงใหญ่มากเลย
ต่างคนต่างมาชนกันทำไมผมต้องขอโทษคุณด้วย
อ้าว คุณเป็นผู้ชายคุณจะมาถามไม่ว่าฉันต้องขอโทษด้วยเรื่องอะไร
มันไม่เกี่ยวเราก็เป็นผู้หญิงผู้ชาย
อ้าวไอ้นี่
ผู้หญิงผิดมันก็มี ทำไมฉันต้องขอโทษเธอด้วย อวดดีจังเลยนะสงสัยจะเป็นลูกคนมีตังค์
ทำไม อาตาถึงนี่
หน้าตาสาสวย หุ่นก็ดี
ขอบใจ ขอบใจ
แต่ปากเสียไปหน่อย แต่แบบเนี้ย ชอบ
อุ้ย
ฉันถามหน่อยเถอะ
ทำไม
หน้าตาแบบเนี้ย นิสัยเสียแบบเนี้ย มึงชื่ออะไรวะ
โอ้โห
ตายแล้ว
นี่ถามชื่อผู้หญิงเนี่ยถามให้มันเพราะๆได้ไหมพูดจาให้มันเพราะๆได้ไหม
พูดไม่ได้
พูดอย่างเงี้ยชาติเนี้ยมึงจะมีเมียไหม
เอ้า
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่ากูมีหรือไม่มีอ่ะ
เอา
อ้าว
เอา
เอาเข้าแล้ว
รู้กันอยู่สองคนนะเอา
อย่าไปยอม
ช่างมันถือว่าเป็นเวรกรรมของผู้หญิงคนนั้น
ชื่ออะไรวะ
ถามชื่อเหรอ
เออ
ชื่ออะไรวะ ไม่บอกเว้ย
เฮ้ย ทำไมไม่บอกวะ ก็อยากจะดูชื่อ ว่าชื่อเนี่ยมันจะเหมาะกับตัวเหมาะกับหน้า เฮ้ย
เอาเฮ้ยอย่างเงี้ย
บอกฉันเอาบุญหน่อยเถอะ ว่าเธอคนสวยเนี่ย ชื่ออะไรวะ
โอ้ย พูดเพราะจังเลยอ่ะ
เขามีกี่ร่างในตัวเขาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ไม่บอกโว้ย ปาหนัน
เฮ้ย
ถ้าใครพูดจะไม่คุยด้วยเลย พูดแล้ว
ได้ยินแล้วเต็มสองหูเลย
ได้ยินแล้ว ชื่อคนตายตั้งเยอะตั้งแยะไม่เอามาตั้งชื่ออีหนัน
ว้าย
อีหนันละอีหนันอีหนัน
อีนันละอีนันอีนันอ่ะ
อีหนันละอีหนันอีหนัน
อีนันละอีนันอีนันอ่ะ
อีหนันละอีหนัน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 อีโอ
อุ้ย
ไอปักหมา
เฮ้ย เกินไปแล้วนะเว้ย
ทำไม
ถ้าเธอรู้ว่าฉันเป็นใครอะรับรองว่าเธอจะต้องหนาวสั่นไปทั้งตัวแน่
โอ้ ทำไมเหรอจ๊ะที่บ้านเนี่ยขายถังน้ำแข็งเหรอจ๊ะ
เฮ้ยไม่ใช่ ฉันจะแนะนำตัวให้เธอได้รู้จัก
พี่บอกเข้าไปเลยว่าพี่เป็นใครอย่าให้เสียชื่อขุนโจร
มึงรอดูเลย ฉันจะบอกเธอให้รับรู้ไว้วันนี้
เอาให้สั่นไปทั้งตัวตั้งแต่หัวจนเท้าเลย
จัดการให้ เดี๋ยวกูจัดการให้ เธอจำไว้เลยว่า
ว่าเราเนี่ยเป็นขุนโจร
ไอ้เวน กูจะบอกอยู่แล้วเนี่ยมึงก็ขัดจังเลย
แล้วบอกเราว่าเราเป็นเจ้าของโรงแรมเหนือเนตรบอกเข้าไป
ไม่ใช่กูเขานุ่น กูยังไปขอเขานอนอยู่เลย ฉันเจน คำอะไร ทำไม โรงแรมน้ำไม่ไหลเหรอ ฉันก็ไปซ่อมให้เธอ
เฮ้ย นี่
มันไหลแล้ว
น้ำน่ะเหรอ
คาดหวังเนี่ยกะให้เล่นขี้เลยนะ
เฮ้ย จะแนะนำตัวให้มึงได้รู้จัก
อะไร อะไรพูดอะไร พูดอะไรพูดอะไร
จะแนะนำตัวให้เธอได้รู้จักไง ฉันในนามขุนโจรกฤษณะเว้ย รู้ไว้ด้วยเป็นโจร วันนี้แม่งโหด
นี่
นี่โห
ของจริง
เนี่ยเฮ้ยมึงดู
อุ้ยสั่นแล้วพี่สั่นแล้ว
สั่น
อุ้ย
สั่น
ปากสั่น
สั่นไปทั้งตัว
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
นั่นสั่นหรือจะช็อกนะ
โจร
โจรสิวะ
โจร
มีปืนนะเว้ย
โจร เอาดิ
กูภาวนาแล้วนะว่าอย่าให้ตาคนนี้เดินมาตอนกูออก
ใครก็ช่างไปปิดทองลูกนิมิตนะ
โอ้โหย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
คุณพ่อพูดอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ไปเอาปืนมา
พูดไม่ได้พูดไม่ได้ค่ะพูดไม่ได้
ได้เลยพี่ ผมจัดการเลย
พูดไม่ได้นะคะ พูดไม่ได้พูดไม่ได้ ไปนั่งเลยค่ะไปนั่งเลย
เอา
อะไรวะ แหมเดินมาด่าลิเก
เดี๋ยวเจอกันหลังลงเดี๋ยวไปคุยกันหลังลง
ไปนั่ง
เดี๋ยวให้โจ้จัดการเลยเป็นใครวะเนี่ย
อย่า
ใครเขาให้แกใส่ชุดขาววะเนี่ย เออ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 
ไม่เป็นไร
เอาแล้ว
ใส่สีขาวดีแล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จะได้เห็นเลือดชัดดี
อุ้ย เอาแล้ว
โอ้โห เราเล่นเราเล่น
เอาแล้ว
เอาแล้วเดินเอ้ยเดินกลับมาแล้ว
เฮ้ย
ไปนั่งไปนั่งคุณพ่อไปนั่งนะคะ
อย่าไปว่าเขาเลย
ทำไม
พ่อกูเอง
โอ้โห
อ้าว
ไอ้ต้นมึงไม่ดูแลพ่อมึงวะ
ปล่อย เขาเถอะปล่อยเขาเถอะ
เออมึงดูแลพ่อด้วย
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวกูล็อกเป้าก่อน
สหอสหอ
ล็อกเป้าก่อน
เรียกสหอเลย
เป็นโจรเห็นไหมเนี่ย เป็นโจร
มันน่ากลัวนะปานั้น
เคยเห็นไหม ที่อยู่ในละคร
อ๋อ
ที่โจรเขาจะมีปืนไง ที่มีปืนและเวลาเขาเล็งเป้าหมายเขาได้ใส่ทองเยอะๆเขาจะฟักปืนออกมา
เฮ้ย
แบบนี้
เฮ้ย
แล้วก็
โอ้ยขึ้นลำ
ปัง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  ปัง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  ปัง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  เอามา
กลัว ไม่ให้
มีอะไรเอามา
ไม่
ปัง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  ยวด
เฮ้ย
ไอ้อ้วน เอาโบมา ยวด ยวด ปัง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 ยวดยวด ไอ้โจร500ไม่กลัวเว้ย
ไม่กลัวเลยเหรอวะ
เออไม่กลัว
เป็นโจรนะเว้ย
ไม่กลัวทั้งนั้นแหละ พ่อก็ไม่กลัว
นี่ อะไรนะ
คนเมื่อกี้ก็ไม่กลัว
โอ้โห
โอ้ย
คนเมื่อกี้ใครกลัวก็แปลกแล้ว บอกแล้วอย่าพูด
โอ้ย ใครก็ได้เอาซุ่มดักพ่อไว้เลย
ไม่ใช่ไก่ ห่าพูดเป็นไก่
เร็วเร็ว
นี่
ทำไม
ฉันเป็นโจรเธอไม่กลัวบ้าง
ไม่กลัวเว้ย
หน้าตาก็ดี คงจะเป็นลูกคนมีตังค์นะ
ตาถึงนี่
ถึงจะเอาแต่ใจแบบนี้ ฉันถามสักคำเลยนะ มีผัวยัง
ผมพูดอย่างนี้ได้ไง
ทำไมจะพูดไม่ได้
พูดไม่ได้ฉันเป็นผู้หญิง
มีผัวยังวะ
ไม่มีเว้ย
ถ้าไม่มีลองมีผัวโจรสักครั้งเป็นไรวะ
ไอ้หยาบคายทุเรศ น่าเกลียด